อ่าสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Digimon Rearise เหมือนเดิม และวันนี้ก็จะมี ตู้ใหม่เข้ามาในวันที่ สามสิบ กันยานี้นะครับ เวลา สิบโมงเหมือนเดิม ก็จะเป็น Beelzemon BM นะครับ และก็ HeavyLeomon นะครับ สองตัวนี้ที่เราคอยกันมานานก็คือตัว Beelzemon BM นะครับโอเค เดี๋ยวไปดูความสามารถของ สองตู้ใหญ่นี้กันดีกว่า น่าเสียดายที่มาพร้อมกัน วันเดียวกัน <laughs> โอเคครับ อ่าตัวแรกนะครับจะเป็น Beelzemon BM นะครับ main skill จะเป็นทำ damage สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูแบบสุ่ม สี่ ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ตัว การโจมตีนี้ไม่สามารถบล็อกได้ และหากติดคีจะทำ damage เป็น สองจุดห้า เท่า ก็คือโจมตีสุ่มนะครับ สี่ ตัว สี่ ตัวละ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ถือว่าแรงมาก สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คูณอีก สองจุดห้า เท่า ต่อไปเป็น sub skill นะครับ จะเป็นโจมตีศัตรูทุกตัวด้วย damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ buff ของศัตรูมีผลสั้นลง ห้า turn และ มีโอกาสทำให้ติด Bane ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็จะตัด ตัวอโพคาลิมอนไปได้เลยนะครับ แทนกันได้เลย เพราะโจมตีทุกตัว เพราะเราต้องการลบ buff เป็นตัวเปิด ตัวนี้ก็น่าจะครบเครื่องนะครับ ก็คือถ้าใครได้ตัวนี้ก็จะมีตัวเปิด skill ไปเลยหนึ่งตัว ถือว่าดีมาก ลบ buff ทุกตัวเลยนะครับ แถมติดตาบอดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้เลย โอเค passive นะครับ ตัวเองกันสถานะ shock Paralysis Freeze Stun Sleep Poison Burn และ Error นะครับ ผ่าตัวในตัว passive นี้ก็จะกันของ ตัวชายเกมอน บี เอ็ม ได้นะ เพราะมีกัน burn ด้วย สอง turn แต่ตัวมันเองตัวเดียวก็น่าจะยิงเพลินไปเลย เปิดด้วย skill สองนะครับ และก็ตามด้วย skill หนึ่ง ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เก่งภายในตัวเอง ต่อไป เอช พี นะครับ หกพัน เอ้ย แปดพันหกร้อย Power อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม Defense สามพัน กับอีกสาม Speed สามสิบ คอส สามสิบห้า นะครับ โดยรวมถือว่า เก่งมาก มีทั้งลบ buff ในตัวแถมยิงแรงด้วย ยิงสี่ตัวเลย กันสถานะอีก ใครได้ไปก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้ได้ครับตัวนี้ สมควรแก่การหา โอเค ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นเมทัลการูริมอนสีแดงนะครับ main skill จะเป็นโจมตีศัตรูสองตัวด้วย damage สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเองโอกาส critical บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn และตัวเองโอกาสเคาน์เตอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ก็ ถือว่าธรรมดาธรรมดานะครับตัวนี้ ตีแค่สองตัว โอกาสเคาน์เตอร์บวก สี่สิบ คิสี่สิบ อืม ก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ต่อไปเป็น sub skill จะเป็นโจมตีศัตรู สาม ตัวด้วย damage สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสทำให้ติด Error สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ ก็ กลางๆนะครับ passive นะครับ สีแดงกับสีม่วงกันสถานะ Poison Burn และ Error นะครับ หนึ่ง turn และตัวเองทำ damage ใส่ Calm ได้แรงขึ้น หนึ่งจุดสามห้า เท่า พร้อมกับมีโอกาสสูงที่จะโจมตีใส่ Calm ห้า turn นะครับ เป็นตัวสีแดงที่ ยังไงล่ะ ไว้ตีสาย Calm นะครับ แล้วก็มี passive ให้สีม่วงด้วย อืม ก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ ต่อไปก็ เอช พี นะครับ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม Power สามพันห้าร้อยยี่สิบ Defense หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม Speed สามสิบสอง คอส สามสิบห้า นะครับ โดยรวมก็ตัวนี้ก็จะมาอยู่ในตู้กับเบลเซมอนนะครับ แต่ก็ใครเปิดมาก็ น่าจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เพราะมีตัวที่เก่งกว่า เน้นให้ได้เบลเซมอนอย่างเดียวก็พอนะครับ ตู้นี้ เพราะมันเก่งมากเลย โอเคครับ ตัวต่อไป ตัวต่อมานะครับเป็น HeavyLeomon นะครับ ตัวนี้ผมอยากได้ โอเค จะเป็นโจมตีศัตรู สอง ตัวด้วย damage สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีนี้ไม่สามารถบล็อกได้ และตัวเองรับการโจมตีทั้งหมดของศัตรู ห้า ครั้ง พร้อมกับลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเนี้ยถ้าอัดพวก plug-in speed เข้าไปในทีมให้ speed เยอะๆ และให้ตัวเนี้ยเปิดก่อนมันจะกันทุกตัวได้ ที่เหลือก็จะ รุมโจมตีเขาได้เลย ถือว่าเก่งมาก เพราะมันได้รับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ โอเค passive นะครับ โจมตีศัตรู สาม ตัวด้วย damage สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ power damage resistance ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวเองโอกาสเคาน์เตอร์บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ ตัวนี้ก็จะลดความเสียหายของ damage ที่จะได้รับลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill นี้ใส่ศัตรูนะครับ แต่อีกอย่างแหละเราก็ต้องเปิด skill หนึ่งไปก่อน skill สองนี้ไว้หลังจากที่ โดนโจมตี ห้า ครั้งของ skill หนึ่งเสร็จก็จะรอได้ผลของ Damage Resistance ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Passive นะครับ ตัวเองกันสถานะ freeze ถาวร และเมื่อ เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับผลดังนี้ หนึ่ง ครั้งนะครับ เป็นตัวเอง Power บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวร และตัวเอง Defense บวก สองร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถาวร ตัวเองลดสถานะผิดปกติทุกชนิดยกเว้น freeze กับ Face นะครับ ก็คือ Face ยังสามารถใช้การกับตัวนี้ได้อยู่ ก็ตัวนี้ น่าจะเคลียร์ได้ด้วยการเอาเฟสมาจัดการนะครับ แต่ก็หลังที่จากลด เอช พี ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ Defense บวก สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็บวกเข้าไปอีกจากเดิม เยอะเลย แล้วก็ power ได้อีก อืม ถือว่าแข็งมากเป็นสายสีเหลืองด้วย เลือดเยอะมากนะครับ โอเค ไปดู เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ power สี่พันสี่ร้อยสอง defense สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ speed สามสิบสอง คอส สามสิบห้า นะครับ โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ เป็น สายสีเหลืองอีกตัวที่น่าจะใช้การได้คู่กับ ชายเคมอน บี เอ็ม นะครับ ก็จะน่าจะเอาลงยากอยู่ตัวนี้ โอเคครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะครับ เป็นมิเนอร์วามอนนะครับ main skill จะเป็นโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีนี้ไม่สามารถบล็อกได้ และหากติด critical จะทำ damage เป็นสองเท่า ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ยากครับ นอกจากเอาไปตีบอส เพราะมันตีแค่หนึ่งตัวเอง แต่ damage สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับตัวนี้ ถ้าติดคีจะคูณสองเข้าไปอีกนะครับ แรงสองเท่า โอเค ต่อไป passive นะครับ โจมตีสามตัวด้วย damage สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และฝ่ายเราโอกาสเคาน์เตอร์บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn อืม ตีสามตัวบวกเคาน์เตอร์ อันนี้ก็ธรรมดานะครับ บวกตีแค่สองร้อยสิบ passive นะครับ โอกาสบล็อกบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวร อันนี้บวกให้แค่ตัวเองอะครับ ก็ เอาไปใช้ประโยชน์ยากนะครับ ถ้าบวกทั้งทีมก็ว่าไปอย่าง โอเค เอช พี อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด Power สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด Defense หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า นะครับ Speed ยี่สิบเจ็ด คอสามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรนะครับ เพราะมันมีตัวดีกว่าเยอะเลย โอเค อ่า สรุปโดยรวมนะครับ ซึ่งเราโดนดักตู้กันไปมาของโอเมกามอนเข้าไปเมื่อ สองวันที่แล้ว ก็คือเป็นตู้ดักนั่นเอง แต่ก็ถือว่า น่าจะโดนกันไปเยอะหลายคนอยู่ ตัวผมเองก็โดน ตอนนี้ก็เหลือ สี่ร้อย เพชรนะครับ และตู้ใหม่มา สอง ตู้พร้อมกันอีก คิดหนักเลย แต่ผมเลือกที่จะเปิดเป็น Heavy อ่า Heavy อะไรนะ Leomon นะครับ เพราะยังไงก็ต้องเลือกสักตัว ไม่ Beelzemon ก็ Heavy แต่ผมเลือกไปทางสีเหลืองมากกว่า เพราะตัว damage เรามีหลายตัวแล้วครับ ถึงมันจะครบเครื่องแค่ไหนก็ ผมเน้นป้องกันไว้ก่อนดีกว่า เน้นยืนยาว ก็ต้องเลือกสักตัวครับ ส่วนเพื่อนๆที่มีเพชรเหลือๆก็ สองตัวนี้ ต้องมีนะครับ ยังไงก็ต้องมี เดี๋ยวผมถ้าได้ HeavyLeomon เดี๋ยวผมก็จะไปเปิด Beelzemon ตามมา แต่ สี่ร้อย เพชรนี้ก็จะเลือกไปทาง HeavyLeomon ก่อน เพราะตัว damage ผมมีเยอะแล้ว โอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยววันพุธ สิบโมงเรามาเจอกันเหมือนเดิม ตัวกาชาใหม่มานะครับ วันพุธ สิบโมง โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ แปดสิบ กว่าคนผู้ติดตามแล้ว อยากให้ถึงร้อยเร็วๆจัง ฝากกันกดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลดีๆจะมา เล่าให้ฟังมาพูดมาบอก โอเค ประมาณนี้ ยังไงก็เดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปเปิดกาชาในวันพุธนี้ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ เสียงฝนอาจจะดังหน่อยเพราะฝนตกตอนนี้ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ สวัสดีครับ